กำลังจะออกอีกแล้ว จะไปซื้อไฟไปจุดที่ หลุมฝังศพของบรรพบุรุษในวันยูล Hva betyr super?
Super, det betyr veldig bra.
ไปแล้ว สองเท่า <laughs> ดูบรรยากาศวันนี้นะ แดดดี
You have the selfie stick.
ไหน
Taking video, yes.
Are you sick again? Say hi. Hva betyr det?
Det er jo selfie stick.
Nei, jeg tar video.
Jo, men den.
Ja, men jeg tar video.
Jeg vet, jeg vet.
แกเข้าใจว่าแค่ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอไง แกจะไปจุดเทียนหลุมฝังศพ แต่ลืมเอาไฟแช็ก ต้องกลับเข้าบ้านใหม่อีกรอบ แก่แล้วก็อย่างนี้เนาะ ลืมหน้าลืมหลัง Husker du?
Hæ?
อ๋อ Det betyr kunden din kommer นะ
Nei, jeg tror den har stått der lenge.
หืม เหรอ อันนี้ก็จะเป็น หลุมฝังศพของบรรพบุรุษของแกก็จะมีพ่อแม่แล้วก็พี่ชาย แล้วก็เดี๋ยวลุงแกก็จะจุดไฟแล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ แดดดีมาก แดดดีมากจนมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดวงตะวันที่โตเบ้อเร่อเลย ซึ่งข้างหลังป้านี่ก็จะเป็นหลุมฝังศพของพ่อกับแม่แล้วก็พี่ชายของแก ก็คือทุกปีก็คือจะมาจุดไฟอย่างนี้แหละ ช่วงมาจุดไฟถ้าหน้าร้อนก็จะมาปลูกดอกไม้ แล้วก็ถอนยงถอนหญ้าอะไรประมาณนี้ ถ้าหน้าหนาวก็แค่จุดไฟ เพราะเดี๋ยวหิมะมา มันก็จะท่วมหมด